การเป็นหมอที่ดี ก่อนที่จะรักษาคนไข้มันก็ต้องถามอาการที่มันเกิดซะก่อน กระหม่อมฉันอยากจะรู้ ว่าเวลาอาการเวลามันกำเริบเนี่ยมันปวดแบบไหนบ้าง มันปวดแบบว่าจี๊ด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 เลยหรือว่ามันปวดแบบว่าตุ๊กตุ๊ก ตับตับตุ๊กตุ๊กตับตับ
ปวดทั้ง จี๊ดทั้งตุ๊บเลยจ้ะ
โอ้โห
แล้วก็ไอด้วย
โอ้โหทั้งจี๊ดทั้งตุ๊กนี่มีไอแถมมาด้วย
ใช่
โอ้โหนี่อันตรายมากเลยนะเนี่ยถ้าไม่รีบรักษานี่ถึงแก่ชีวิตเลย
ถึงแก่ชีวิตเลยเหรอจ๊ะ
ใช่
แล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวพ่อหมอเนี่ยจะใช้พระคาถาที่ได้ร่ำเรียนมาทำการรักษาดูก่อนแต่ถ้าหากว่ามันใช้คาถาที่ได้ร่ำเรียนมารักษาไม่หาย ต้องฉีด เนี่ยต้องใช้การฉีด
ไม่ต้องก็ได้จ้ะฉีดมาแล้ว
ฮะ
หนูไปฉีดยามาแล้ว
คนละเข็มกันมันจะไม่หายหรอกคนละแบบ
ให้ก็ทานเถอะ
นะ
นี่
ไม่ลองฉีดดูหรอ
ก็กลัวว่าเข็มมันจะสกปรกแต่ถ้าเอาให้ชัวร์เนี่ย ลวกน้ำร้อนก่อนได้ไหมล่ะ
ลวกน้ำร้อนเลยเหรอ
ใช่ ได้ไหมจ๊ะ
เอาเป็นน้ำอุ่นได้ไหม ได้
ไม่ได้
นี่องค์หญิงสมัยนี้นะเข็มเนี่ยเขาแพ็คกันไว้เป็นถุงๆพอเขาฉีดใช้ฉีดเสร็จเขาก็ทิ้งเลยมันไม่ต้องกลัวติดเชื้อ
จ้ะ
นะถ้าเกิดว่ารักษาไม่หายฉีดนะ
จ้ะ
ตั้งใจ สาธุ พระคุณท่านหลวงตา หากมาดแม้นว่าข้าพเจ้าขวัญชัย มีบุญและวาสนาที่จะได้น้องหญิงเพชรา มาเป็นคู่ครอบครอง ขอให้การรักษาครั้งนี้สำเร็จผลด้วยเธอสาธุ
พ่อหมอ อย่าใกล้ดีกว่าจ้ะ
จะดูไงว่ามันปวดตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวติดนะ
ติดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปฉีดยากันไว้
หมออ่ะ
โอ้คนดีฟังคำพี่ออดอ้อนพี่มาขอวิงวอนฟังพี่ก่อนได้ไหม ที่รักเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับหญิงใด ห่วงห่วงเท่าดวงหรือไทยพี่จึงได้เอ่ยคำ
คารมของพี่ช่างคมยิ่งนักหรือพระเอก สุดที่รักน้องยังไม่อยากจะช้ำไม่อยากจะลองเลยพวกนักร้องนักรำหากนวลน้องลงคำกลัวจะต้องช้ำหรือไทย
โถ แม่คุณเป็นบุญของพี่ยิ่งนัก อยากจะถามอยากจะทักที่สุดที่รักได้มั่นหมาย เป็นคู่ชีวา เปรียบเหมือนตาที่รักยายเปรียบเหมือนบ่าวที่รักนายแม้ให้ตายก็ไม่ห่างตา
ถ้าฟ้า ไม่ดาวก็ต้อง มีเดือน ถ้าหากมีเดือนก็ต้องมีฟ้า
ใจพี่เหมือนเพชรเหมือนพระเดชที่รักจันทราเหมือนเหลารักบุษบา เหมือนดังสีดา อยู่คู่ พระราม
รักษาให้หายนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยพ่อหมอ ไม่ใช่ไปรักษาไปทั่วล่ะ
สาธุสาธุสาธุ โอ
ราชโอรส ขวัญชัย ใช้พระคาถาอาคมที่ร่ำเรียน
หายแล้ว หายจริงด้วย
รักษาองค์หญิงนั้น